ว้าวทีเดียวตาย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Script Fighting Simulator ครั้งที่สอง โอเค จากคลิปที่แล้ววันนี้ยังไม่ได้โชว์ว่า จี เค บี เอาไปยัง โอ้ คนใช้นี่เยอะมากเลย เจ เค บี ดูดิ อันนี้คือ minigun mode แล้วนี่ Energy เออไม่ใช่บิน วี โอง แล้วก็ punch ต่อย ทำไม่ได้ damage เยอะขนาดนั้น Energy Mode Thunder Energy ตูม มันใช้มือใช่ไหม แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ เอ่อ คนส่วนใหญ่น่าจะไม่รู้นะ ทำให้ร่างระเบิด ตุ่ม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  minigun นี่แล้วเราลองลองกด X มันจะเป็นอย่างนี้แทนบูม เอา energy ออกก่อน เอออยู่ไหนเนี่ย energy โอเค energy mode ออก missile Energy beam บ้า ไม่โดนเออ นี่ก็โดน โดนไปเลย จำไม่ได้ว่าเราใช้นี่หรือเปล่า dance <laughs> เดี๋ยวมันเต้น โอเคเดี๋ยว spawn dummy ก่อนแล้วก็ค่อยลิง เออเกมมันหาย lag ไม่รู้เลย Switcher อันนี้ขอโปรด แพนโดล่า คนส่วนใหญ่ชอบใช้นี่ abuse มันทำอย่างนี้ได้ไม่พอ รู้ไหมว่านี่ทำอะไรได้บ้าง จะไม่บอกจะไม่โชว์เพราะว่ามันนานมากกว่ามันจะโชว์ ไม่เอา แล้วเดี๋ยวต้อง spawn dummy เยอะเพราะไม่งั้น เพราะว่าไอ้นี่ไอ้ Switcher มันจะฆ่าทั้งหมดเลยดูดิ ตกมาจากฟ้าแล้วก็ปูม ทำ damage น้อยแต่เพียงแต่ว่ามันเป็น area damage ด้วย อ่ะ เปลี่ยน แต่ละตัวพูดได้ อันนี้ก็หัวเราะได้ นี่ดิ ตัวมันก็ขยับตาม จำไม่ได้ว่าตัวนี้มีพลังหรือเปล่า อ๋อ มี อ๋อ นี่มีเลื่อย แมน โอ้ ใช้เลื่อย แมน อ๋อ มันทำให้เบนี่แบบกลายเป็น ragdoll แบบเนี้ย โอเค แล้ว Z ว้าว Z ตูมแมว นี่ Switcher เราจะชื่อว่าแพนโดล่า แล้วกดนี้เสร็จปั๊บแล้วนั่นกดเนี่ย มันจะมันจะชื่อว่า Disappear พลังเหมือนกันเท่านั้นเอง อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ก็แปลกร่างไปเลย กลายเป็นมีม ทำอะไรไม่ได้เลยมีแพนโดล่า เอนเฟโน เอนเฟโนไม่มี attack แต่ Maniac มีท่าอย่างนี้ แล้วมีอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นสีแดงแทน ไม่ต้องเห็นเพราะมันนานมากกว่ามันจะโชว์ แปลงร่าง X นี่ก็เป็นคนชอบทำอย่างนี้เพื่อให้มันแหลกนั่นแหละ นี่ก็จะทำให้หมุนล่าง อันนี้ก็ box อย่างนั้นหนึ่ง อันนี้ก็เราเราก็จะได้พวกปีศาจมา มันก็จะ random ไปอ่ะ แต่ดูดิ หมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำให้เกมแหลกแบบแหลกมาก กินเลยกินพวกมันนำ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  ไอ้พวกนี้มัน powerful มากอะ และมันก็จะเดินตามหาใครไม่รู้ทำไมพวกนี้ยังอยู่อะอ๋อผักผัก เขียนไหนดูนี่หน่อยดูว่าจะได้อะไรเพราะไม่ไม่ใช่ปีศาจทำไมต้องเป็นปีศาจไม่เอาไปไกลๆเลยพวกบ้า ไปเดี๋ยวนี้ ไป ไกล โอ้ยพวกนี้ฆ่าไม่ตายด้วย ตาย please ตายไปเลย ฆ่าไม่ตายด้วย เดี๋ยวมันจะโชว์เดี๋ยวมันจะมี black hole เนี่ย แต่มันนานมากเลยนะก่อนมันจะโชว์ black hole เนี่ยพวกนี้ก็จะกลายเป็นไอ้บ้า วีก็อย่างเงี้ยเหมือนแพนโดล่าแต่เป็นแต่ว่า damage เยอะกว่าไม่รู้ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ก็แค่ดูเท่ จี มาเรียนนี้ไม่โชว์ อันนี้ก็ไอ้พวกว่า ถ้าใครถ้าใครสายตาเร็วก็จะเห็นว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง Kill yourself threat suicide แล้วก็ death แล้วก็มีท่าด้วย เดี๋ยวมันจะดังหน่อย เพิ่งรู้เลยนะว่ามันฆ่าคนได้ มันกลายเป็นออร่า อ๋อ รู้แล้ว มันเสกลูกสมุนไม่ได้เฟเวอร์ก็ เนี่ย ไปเลยนะ bye bye โอมาวะมูชินเดลุ เตะไปไกลๆไปไกลไปไกลๆไป ไปไกล ไปไปไกลไปไกลๆโอ้มีเยอะกว่านี้ เทอร์แลนด์เอิร์ธควิกตูม ไดส์บอลมันนี้น่าจะฆ่าดีเราตายอ่ะ ไม่ใช่ ไหนลอง teleport หน่อย ปู อ๋อไม่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอ Chaos Mode นี่บ้าทำอะไรไม่ได้ Shotgun ยิง ฮบบ้าปูม ปูม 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 แล้วก็ drop นะอ๋อมันนั่นเปลี่ยนไม่มันนั่นเปลี่ยนเป็น easy ยิง ตูม อันนี้ก็จะเห็นหน้าตา ไอศครีม งงว่าทำไมถึงมันต้องเป็น S C โกงนะมาก โกงแบบโกงมาก แล้วแล้วถ้ายาวเท่านี้ก็เท่ากับฆ่าสี่คนได้ ไอซ์สดก็ยิงอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นท่าที่โกงที่สุดอะไม่พอมัน area damage แล้วก็ยิงเร็วด้วย Freeze to death that's it ว้าใช่ไหมว้าเลียวไปเลย ปิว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 ดีนะปิวปิวปิวเอ๊ะหมดละ แล้วก็ Ice Age Winter is coming แล้วก็จะทำให้คนทุกคนที่อยู่ใกล้ๆกลายเป็นน้ำแข็ง ค้อนทอ <laughs> ไม่ไม่ไม่ผิดด้านผิดด้านอ๋อเป็นท่าที่โกงที่สุดของ Injustice ล่วงลงมา X อะไร ทีเดียวตาย C C ไม่มีท่า Chaos แปลงร่างได้ยัง อ๋อ แปลงร่างเป็น The Dark คือทุกตัวละครน่ะ มันจะมีท่าเดียวกันแต่คนละสีเท่านั้นเอง เนี่ย E แปลงร่าง I'm normal nine อะไรอะ Come here to die เป็น black hole เหรอ พอเราแปลงร่างเป็นแพนโดล่าปั๊บ มันน่าจะให้เราใช้ black hole เลย มันเป็น limit ของแซนใช่นี่ตุโอ้คือดีๆเนี่ยอีกอย่างหนึ่งแปลงร่างได้เป็นลูน่า ลูน่าทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากตีอย่างเดียว ปุ๊บปุ๊บจริงๆเฟรดี้ตัวนี้ก็แปลงร่างเป็นฟรอสได้ใช่ไหมนั่นไง โอเค ตัวต่อไป corruption เออแล้วโว้ทีเดียวตาย ใช่ไหม นั่นไง หายไปจากโลก C ระเบิด อ๋อ ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ corruption เพราะเปลี่ยนเป็น broken ได้ เพิ่งรู้นะเนี่ย เคยใช้แต่เพิ่งรู้มันเปลี่ยนเป็น broken ได้ไงต่อ corruption หนึ่งเปลี่ยนไว้ในนี้ก่อน Percy เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่ X ไปดูว่ามัน โอ้มีพลังนี้หนึ่ง ก็รู้อยู่แล้วมัน one shot ได้ chaos โอเค edgy ทำอะไรไม่ได้ แปลงร่างได้ไหม ไม่ได้ มีมัส โอ้ รู้อยู่แล้วว่ามีมัสทำอะไรได้บ้าง แดบได้ไม่พอทำ damage ได้เหมือนกันทำดิ You shut the hell up คารามาดีไม่มีพลัง Destiny ไม่มีพลัง แฮกเกอร์ไม่มีพลัง อะไรอ่ะ มันโทรศัพท์ อ๋อ เคยใช้แล้วรอบหนึ่งดู เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไม่ได้ แต่ runner ก็อย่างเงี้ย เอ๊ะเอ๊ะ ตัวละครนี้มีแค่นี้ จำได้ไหมแอลิสเนี่ยอันนี้เป็นแค่เวอร์ชันสอง Poison Punch มันไม่ทำให้แข็งเลยหรอกแค่ตั้งชื่อให้มันดูเท่ Freeze แข็งแล้วแล้วก็แตกตายเหมือนไอศกรีมน่าจะเป็นพ่อของไอศกรีมแน่ๆเพราะตัวมันใหญ่ขนาดนั้น Shatter โอเคก็มันอยู่อะไรอะบิซา เออ พวกบิซามันก็เป็นแบบ นานแต่ทำ damage น้อย มันอยู่ดีมันก็กลายเป็น critical เฉยเลย Icicle Rise ว้าว ไอตัวนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่เนี้ย Dragon อันนี้รู้อยู่แล้ว จำซินดราก้อนได้หรือเปล่า หรือว่าเรียกว่าดรากูนก็ได้ มูดามูดามูดาไม่ใช่มูดาแต่มันเป็นของโจนาธาน ดู เอ๊ะ เด็ด สแมช หิวข้าวเออ เจฟบีมันนี้โกงที่สุด เวลาปล่อยออกมาจะไม่มีเสียง แต่ทำ damage เยอะ อี สิบ ปุ๊บ อะไร F B ไม่ใช่ Rage นี่ เออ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  ยี่ ตูม ตายไหม ไม่ตายด้วย <laughs> Underpants นี่ ก็เป็นในพวกนี้ท่าเต้นอะไรแบบนั้น แล้วก็จะมีนี้เพลงเหมือนกันบางที แต่แต่ท่าเต้นไม่เหมือนกันอันนี้มีแค่เพลงเดียว นั่นไง ทำ damage ได้แรงมากแล้วมันผลักคนได้ใน protected mode ด้วยนี่ นี่ก็นี่ก็เป็นสีดำยิงออกมาก็จะเป็นสีสีดำและอีกอย่างหนึ่งถ้าเรายิงไปใช่ไหมแล้วเรากดปล่อยมันก็จะมีแบบ ตูมระเบิดแล้วมีสีแดงด้วยเหรอเพิ่งรู้แล้วแต่ละอันจะไม่มีเพลงเหมือนกัน บริกฮัมมันอันนี้จะไม่โชว์มันทำอะไรเอ๊ะมันโชว์ใช่ไหมโชว์ใช่ไหมนั่นไง นี่ก็ teleport เฮลิ เฮลิ โอ้ไม่ใช่หมุน audience page ไม่มีอะไรมาก No, this is this is อะไรเป็นแน่ forever อุ้ย ดูดมา เข้าไปคนหนึ่งละ เดี๋ยวดูดิ เออมาแล้วคนหนึ่ง กิน กินเข้าไปนำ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 กินดิ โอ้หมวกไม่ชอบกินคน bonus เด้อ อันนี้ทำ damage ได้นะเพิ่งรู้อ่ะ นี่ยิง ตูม เป็น area damage Draw card อันนี้น่าจะเป็นอันที่โกงที่สุดอะสีเหลืองไม่รู้มัน อ๋อ สีเหลืองก็คือแบบช็อต โอเค Draw card มันจะมี มันจะเนี่ย สีฟ้าไม่รู้คืออะไร อ๋อ สีฟ้าก็คือกระโดดแบบไม่มีแบบ zero gravity อะไรแบบเนี้ยโอเค สีแดงก็คือตายทันที สีดำไม่รู้ สีดำคือ ไม่รู้ สีดำคือ อยู่บนฟ้าใช่ไหม เอาเนี่ย สีแดงก็คือตายทันที สีดำน่าจะแบบอยู่ครึ่ง ทำ damage ได้แบบครึ่งเลือดเลยอะ Disappearance Act น่าจะทำให้ teleport ได้ใช่ไหม นั่นไง เดี๋ยวลองนี้ว่าหมุนมันทำ damage ได้เท่าไหร่ ว้าว area area damage ด้วย Damn Nine Tail Fox นี่นี่ คลิปนี้อาจจะนานมาก ไม่ไม่ใช่ nine ไม่ใช่ nine nine Electric Shot ยิง ไม่ เอส ซี พี หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ รู้แล้วนี่มาจาก เอส ซี พี ใช่ไหมพวก Nine Tail พวกหน่วย Nine Tail Fox อะ แต่เป็นเพียงแต่ว่ามันเป็น Heavy เฉยๆ รู้แล้ว ซิดก็นั่ง ไรประโยชน์ นี่ก็ ไปเลยปิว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 ทำ damage ไม่ได้เพราะมันยังอยู่ safe mode Impact Shot Final Attack พลังสายฟ้าเสียงดังแน่นอนหนึ่งต้องนี่ถอยก่อน โอ้โอ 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 โอ้ no เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่ามีอย่างนี้ด้วย ลุ้น scale world ไม่มีอะไรมาก Let all hell break loose ยิงเร็วๆหน่อยดิ Break time oh loose และ hell hand ถ้าจะ stop ว้าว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  calm down jawbreaker damn ลีฟก็ เอ๊ะ โอเค pass off lightning strike ยิงสายฟ้าลงไป ตูม อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกยิงปืนอะไรแบบนี้ชนกัน ยิงไปเลยตูม ไม่ ถอย ไม่ ถอยกลับ โอ้ผิว กระโดด backflip วิวทำ damage ได้ไหม วิวคนบ้าอะไรทำดำ backflip แล้วทำ damage ได้ Smiting Laser ไปเลย ตูม Deadly Hook นี่ one shot เลยนะ ดู มันก็ได้ไม่โดนเนี่ย แล้วก็ต้องรออีกสักประมาณ สี่สิบ ปีกว่ามันจะโหลดอีกรอบ เนี่ยได้ละ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ Mister Boy Boy ก็เป็นอีกเวอร์ชันของ Mister Bye Bye ก็คือแบบ ตลกกว่า Hand grenade ยิงอ่าบาริสไฟอ่ะ โอเคตอนแรกนึกว่าเสียงมันจะดัง Bear Trap เอ๊ะ Bear Trap น่าจะล่องหนเลยแบบเนี้ย เพราะมันเป็นโฮโลแกรมหมดเลยคลิปนี้มีแค่นี้ โอเค bye bye